วันนี้หนูแหม่มจะพาทุกคนมาทำ ถั่ว เหลือง ร้านะคะทุกคน จะพาทุกคนมาทำถั่วเหลืองร้า วิธีการทำง่ายๆเหมือนน้ำปลาร้าเลยเหมือนน้ำปลาร้าทุกอย่างแต่ถั่วเราจะเอาไปปั่นก่อนนะคะ ปั่นให้มันแบบว่า ได้ประมาณเท่านี้ให้มันได้ประมาณเท่านี้เลยปั่นให้มันละเอียด แล้วหลังจากนั้นเราก็จะมาใส่เกลือ หมักเหมือนกันทั่วไปเลยค่ะ ใส่เกลือ ถ้าเท่านี้ใส่เกลือ1กำมือนะคะ จะเป็นเกลือสินเธาหรือเกลืออะไรก็ได้ค่ะแต่ถ้าให้ดีอะค่ะ ใส่เกลือสินเธาหรือเกลือสมุทรอะไรประมาณนี้เนาะขยำให้มันเข้ากันค่ะ ให้มันได้ที่ ใส่ลงไปเลย ประมาณนี้เลยค่ะ หนูแหม่มจะมาทำน้ำถั่วล้ากิน เดี๋ยวเราจะมารอลุ้นกันว่ามันจะเป็นไหม เข้าไปดูใน ช่องอื่นๆช่องที่เขาพาทำอะค่ะ มันก็ได้ผลอยู่ค่ะ ก็เลยจะมาลองทำเอง เผื่อว่าเราจะเอามาไว้ใช้กินเอง อันนี้ก็เลยพาทุกคนมาทำ เราจะเช็คดูก็ได้นะคะว่ามันเค็มมันอะไรหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะ แต่หนูแหม่มไม่เช็คนะคะเพราะว่า กะเอา จะกะปริมาณเอา
ดูก่อน
อุ้ยมีลูกชายเอาน้ำมาให้กินด้วยน้ำอะไรคะ
โกโก้ เฮ้ยโอนตีนภูเขาไฟ
ว้าว โอวัลตินภูเขาไฟ อย่ากินเยอะนะหนูยิ่งไม่สบายเพิ่งหายอยู่นะเพิ่งจะหายนะ
เป็นไง
ขมอะ ใส่เยอะไปไหม โอวัลตินเยอะมาก เข้มข้นสุดๆอย่ากินเยอะนะ
เฮ้ยเดี๋ยวนอนไม่หลับ
แล้วก็จะคลุกเคล้าประมาณนี้เลยค่ะ แล้วทีนี้เราก็จะเอามาใส่ขวดโหล เราจะเพิ่มตัวชูโรงให้มันมีรสชาติที่กลมกล่อมนั่นก็คือ ใส่ใบหม่อนลงไปด้วยนะคะแต่ว่าใบหม่อนนี้เราต้องไปล้างก่อนนะ ใบหม่อนมีสรรพคุณยังไงเดี๋ยวจะมาพูดให้ฟัง รสนัวค่ะ อร่อยกลมกล่อมก็เพราะเนี่ยค่ะ ใช้แทนผงนัวได้เป็นอย่างดีเลยนะคะทุกคน ใช้อันนี้ถ้าใช้เยอะก็จะกลมกล่อมเยอะค่ะ เวลากินมันจะนัวๆทุกคนลองทำดูนะ เวลาเอาไปกินมันจะนัวมาก เวลามันได้แบบเป็นมันเป็นถ้าสมมติว่ามันเป็นครบ1ปีแล้วนะ แต่ที่จริงสามารถกินได้ตั้งแต่6เดือนขึ้นไป แต่หนูแหม่มจะใช้ทำประมาณ1ปีถึงจะมากินนะคะทุกคน เดี๋ยวจะพาทุกคนมาทำกินนะคะ อันนี้ก็ศึกษามาอีกทีนึง บางคนอาจจะใส่พวกสับปะรด มะเฟืองที่มีรสชาติเปรี้ยวหวานนะคะ ก็ใส่ได้ แต่หนูแหม่มจะไปหามาใส่ทีหลัง เพราะว่าณตอนนี้เรามีแค่นี้เราก็จะใส่แค่นี้ มีเกลือแล้วก็มี ตัวชูโรงชูรสนะคะ ก็คือใบหม่อนนะคะ เป็นสมุนไพร สามารถทำได้หลายเมนูนะใบหม่อนเนี่ย ทุกคนเวลาทำกับข้าวอ่ะกับปลาเขาก็ใช้ใบนี้เหมือนกันนะ เพื่อให้รสชาติมันกลมกล่อมมันอร่อยค่ะ คือมันมี ความอร่อยอ่ะ ก็เลยเอามาใส่ เดี๋ยวจะพาทุกคนทำแบบนี้เลย แล้วก็หมักทิ้งไว้ประมาณ1ปี แล้วก็ มาเปิดดูว่าจะได้ รสชาติที่ ต้องการหรือไม่ นะคะ แล้วก็คลุกเคล้าประมาณนี้ เดี๋ยวขอชิมดูก่อนว่ามันเค็มพอไหม มันเค็มไม่เท่าไหร่ เราจะเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึง ใส่2กำมือเลย ตอนแรกใส่ไปแล้ว1กำมือ ทีนี้จะเพิ่ม เพราะว่า ถั่วของเรามันค่อนข้างเยอะ ใส่แค่2กำมือก็พอ เดี๋ยวมันจะเค็มมากเกินไป แล้วก็จะมาใช้ใบหม่อนตัดเพื่อที่จะให้มัน ชูโรง ชูรส ชูความอร่อย นะคะ ใบหม่อนเยอะก็ดี มันจะได้ ความหอมของใบหม่อน แล้วก็ชูให้มันแบบว่า มีความนัวมากขึ้นค่ะ ใบหม่อนนี้ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะคะ บิดบิดบิดใส่ไปเลย หรือบางคนจะหั่นก็ได้นะคะ จะหั่นก็ได้ แต่หนูแหม่มบิดเอา ขยำลงไปเลย พอขยำได้ที่แล้วใบหม่อนมันเริ่มแบบว่า ช้ำๆแล้วนะคะทุกคน หนูแหม่มก็จะมาใส่ขวดโหลค่ะ ใส่ขวดโหลลงไปเลย ขวดโหลล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ ใส่ลงไป กดให้มันเท่าๆกันนะคะ ไม่ต้องให้แน่นมากนะ กดธรรมดานี่แหละ ให้มันเท่ากัน นะคะ แค่นี้ก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วเราก็จะปิดฝา เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วเราก็จะไปหมัก ระหว่างนั้นเดี๋ยววันพรุ่งนี้ <laughs> หนูแหม่มจะไปเอาอันนี้มาใส่ แขนงหน่อไม้เพื่อป้องกันแมลงนะคะ แล้วก็สับปะรดค่ะ จะเอามาใส่ด้านบนเนี่ย
สับปะรดคืออะไรอ่ะ
แค่นี้ก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เก็บไว้ใน อุณหภูมิปกติ อีก1ปีเรามาเจอกัน เดี๋ยวจะมาดูนะคะว่ามันจะได้ วันนี้หนูแหม่มได้มาแค่นี้เอง ลองเอามาทดลองดูก่อน1กิโล แล้วเราก็ จะได้น้ำ ถั่วล้าไว้กินเองค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ